มานุ่งซิ่นกันนะคะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าไทยทอมือแท้ๆเลยนะคะ จากกี่โบราณนะคะ กี่ไม้นะคะ นี่ค่ะ ทอได้สวยมากๆนะคะ เป็นผ้าเกรดพรีเมียมนะคะ ขิดยกดอกเนี่ย การทอขิดยกดอกเนี่ยเป็นการทอที่ยากมากนะคะ ยากมากและเป็น เกือบจะเป็นสูงสุดของการทอผ้าด้วยนะคะ เพราะว่ากว่าจะทอเป็นผืนได้เนี่ยเขาจะต้องเอาไปทำขิดก่อนนะคะ ลงในฟิล์มก่อนนะคะ ทำลายผ้าในตารางเหมือนทำเลขาคณิตเลยค่ะ แล้วก็เอาไปลงในขิดนะคะทำเป็น ลายผ้า ไปใส่ในฟิล์มค่อยจะทอได้นะคะ นี่ค่ะมานุ่งซิ่นกันง่ายๆนะคะ หลากหลายแบบเข้าไปชมผ้าของเรานะคะ ในร้านเรานะคะ ทั้งในเพจและใน IG นะคะ แล้วก็สามารถนำไปนุ่งแบบนี้ได้ง่ายๆ ท่านใดสนใจรับนะคะ แจ้งมาเลยนะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะ นุ่งซิ่นกันนะคะ